สวัสดีพี่น้องป้องปาย มื้อนี้สิพา หลายๆคนนะครับที่เป็น FC ผมนะครับอำพล Channel นะครับ จะพามาดูพาเบิงเขาเจ้าว่านเข่าเลยครับนี่เห็ดหน้าครับกำลังว่านเข่าเลยครับ นะครับกำลังว่านเข่า นะครับ กำลังเกิดนะเขากำลังเกิด เนี่ยครับกลุ่มเนี่ยเขามาอย่างน้อเนาะครับเนาะเรื่องเด้อครับ เขาเจ้าสิมาอย่างนอนะครับ มาตาใสเนาะ โอ้ เขาเจ้ามาหาเห็ดครับ มาหาเห็ด นี่ คือการว่านเข่านะครับ นานี่นาว่านเข่าเลยนะครับบางบ้านก็ว่านจนแล้วแล้ว แต่บ้านนี้ก็เริ่มบานวานนะครับพิกัดอยู่ที่ บ้านหนองอึ่ง ตำบลศรีเชียงใหม่ อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดครับ โอ้กำลังพอดีเลยนะครับนี่ครับคือการ ปลูกเข่าฤดูทำนานะครับเป็นบางส่วนนะครับที่ว่านเข่าแต่บ่ทันได้ว่านหมด กับภาพพี่น้องว่าเบิงประมาณนี้เนาะครับเนาะ นะครับเดี๋ยวอัปเดตให้เบิงเรื่อยๆนะครับ ช่วงนี้กำลังลงหน้ากันเลยนะ โอเคนะครับ โชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับกดไลค์กดแชร์อำพล Channel ครับสวัสดีครับ